ที่ลืมด้วยกันทั้งคู่
สวัสดีครับพบกับช่องทาพูชาแนลนะครับ
เมื่อเช้าก็ลืมปิดบ้าน
นี่นะครับพวกหวัง
ลืมปิดบ้าน
ปซอพ
อ๋อก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะมันเป็นที่ของเรา
ี่เจนนะครับ พี่แดงนะฮะ
มันเรื่องใหญ่ดิ
ลุงจิมมี่นะก็ทำคลิป
อันตรายแล้วเนี่ยลืมแบบนี้เนี่ย
กินส้มตำอยู่นะฮะ
อืม
FC
พอกลับไปไม่กลับไป
อ่า
เอาใครมางัดบ้านกูวะ
มัน
อืมอืม
เอ้า
ที่ไหนได้ลืมปิด
คือมันเป็นมันเป็นบ้านเราเนี่ยเขาไม่กล้าเข้า
นี่ครับ
พี่
มานะ
แซ่บๆเลยนะฮะ
แดง
นะ
เดี๋ยวนี้นะมันขี้ยาเยอะ
โอ้โห
เขาวง
อืม
เอาเขาติดยาทันใจเหรอที่นี่
ไว้ใจใครไม่ได้หรอกเด็กๆวัยรุ่นมันเยอะ
ทางนั้นแน่
พี่แดงเนาะอย่าโอ้ยอยากจะเลิกสลาไปเด้เนาะเออมันมันที่ที่นี่ยังดีกว่าเยอะนะจะบอกให้
เดี๋ยวนี้มันราคามันถูก
บ้านค่อยค่อยไม่เคยปิดค่อยปิดแต่ประตูรั้วค่อยก็ไม่เคยปิดเลยข้างในไม่เคยทำอะไรเลย
คุณประสิทธิ์พรุ่งนี้ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวเหมาร้านป้าซอเลี้ยงชาวบ้าน งบสองพันไม่พอ พี่ประสิทธิ์ไม่พองบสองพัน
พี่แดงไม่กินกาแฟหมดอีกแล้ว
ไม่เคยปิด อยู่ประตู
ต้องงบหมื่นห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกินเดี๋ยวผมกินผมมาคุย
รั้วแล้วกระจก
FC เพื่อนไลฟ์สดไปด้วยกินกาแฟไปด้วยมันไม่สุภาพ
พี่แดงนู่นน่ะเอายกรถอะนะพี่แดงมา
ของคุณแต๋วเออคุณแต๋วเราเด็กครับไปวันนี้ไปหาหมออ๋อไปหาหมอได้คิวที่
พี่หนึ่งก็จะเอาจักรยานมอไซค์ไป อ่ายกขึ้นช่วย
แต่ว่าชิดครับอยู่มือ
ห้าแปดสามสองห้าแปด
ผมก็ว่าถึงมืออื่นเหรอพี่
โอเคโอเค
หาคุยกับพี่กี้ก่อนนะ
ให้ชีดเอาไปให้บ่
อืม
อ่ะยกดีๆนะครูยกสรุปปูน
โอ้
โอ้โอ้ขอบคุณ
อ่า
ช่วยคนละไม้คนละมือนะคะ
จะเอาไปขับเล่น
อ่านะฮะ
ค่ะ โอ้โหพี่เหน่งก็จะย้ายอยู่กอกๆจริงๆเลย
อ่า พี่เหน่งก็จะเอามอไซค์ไปที่กกอกแล้วนะ
ขนทั้งรถขนทั้งบ้าน
มังกี้มังกี้
อ่า
เปลี่ยน
นี่อ่ะ
ขนบ้าน
คันเล็กๆนี่พริกขี้หนูแล้วร้อยยี่ห้าซีซี
ร้อยยี่สิบห้าครับ
นี่ครับ
มีทะเบียนมีอะไรครบ
เรายิ้มหาบ่ได้นี่
ร้อยยี่ห้าซีซี
โอ้แรงเนาะ
รุ่นนี้มันคลัตช์ไหม
แรงนะครับ
แรงจริงๆเลยนะ
ทะเบียน
มันคลัตช์ไหม
ทะเบียนไม่
ทะเบียนรถ
คลัตช์มือไหมไม่มี
เดี๋ยวดูก่อนเผื่อมีอะไรไว้ข้างหลังรถ
อ๋อมามาได้เลย
เขาสิไป
วันนี้เราจะมาเอาแค่รถนี่บอก
อีหลีเลยนะ
เอารถนะ
ก็เดี๋ยวเคลียร์ของทำความสะอาดบ้านนี่แหละ
หมดแล้วใช่ไหม
เพราะว่าผ่านมาก็เอามาเคลียร์
เฉพาะฝากให้ ให้คิดไปนี่คือมีคันเดียวนี่บอก
มีคันนี้แล้วก็เดี๋ยวอาจดูของอาจจะมีของสักลังสองลัง
อุ้ย
ว่างไว้ทั้งหมด
ค่ะ
มีไอ้นั่นขึ้นแล้ว จอมปลวกขึ้นแล้ว
เห็นแล้ว
จอมปลวก
เห็นแล้วก็เลยบอกว่าจะเอาหัว
จอมปลวก
ปลวกขึ้น
นี่แหละ
โอ้ยจอมปลวกขึ้นแล้ว
ของหอยได้
จอมปลวก
อ๋อ
โอ้มาแล้ว
เจ้าแม่ปลวก
เนี่ย
หมาแน่งวดนี้
นี่แหละมีมีมีจอมปลวกขึ้นแล้วนะครับ
อ๋อ
ทะเบียนครับ
ทะเบียนรถนะ
ฟ้าดอกยางนี่ยังไม่หลุดบนโลก
อ่า
เออ
เขาไม่ค่อยได้
อ๋อนี่คันใหม่ ยังไม่ได้ขับ ขับยังไม่ถึง
อืม
สาม
สามครั้ง
สามสิบสี่สิบกิโลเลย ยังไม่ถึงสามคัน
ค่อยว่าเจ้าขับไม่ถึงสามครั้ง
ครับหอดสามเถื่อ
อืม
เดี๋ยวได้ไปขับเล่นที่
พรุ่งนี้พี่เด่งเข้ามาอยู่ใช่ปะ
คุณเองมาเอามอไซค์
เออผมก็จะรอเดี๋ยวรอกลับพบกันพรุ่งนี้
ครับพรุ่งนี้มาอีก
เพราะว่าผมต้องรอคุยกับพี่กิเพราะว่านัดพี่กิมาคุยพรุ่งนี้ด้วยไง
หมายเลขทะเบียนสาม
พี่กิเขาจะมาพรุ่งนี้
สองสองห้าแปด
ห้าแปด
สามสอง
โอ้เด็กงามอีกแล้วหน้าสามหลังแปดอีกแล้ว
สาม ใจที่จำปาดง
พี่เอาผ้ามาคลุมก็ได้เอาผ้าไปเอา
เจมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
พี่เน่ง
พี่แดงสวัสดี
พี่เน่งได้อันผ้าใบเจ้าเอามาคลุมไหมฮะฝนตก
อ๋อเออ
คลุมไปก่อน
ไม่ต้องมัด
อันนี้เดี๋ยวจะเป็นหวัดเนาะ
มัดเชือกไหม
ไม่แล้ว
มา
มัดปะ
ต้องคุมไว้นะครับ เพราะว่าฝนเม็ดฝนลง
ต้องมัดแหละ
โอ้ยไม่มัดไม่ได้
ไม่มัด
ล้มเลยนะ
ต้องมัดเลยนะ
ไปเนี่ยเรียบร้อยเลย
แซงในการขับ
ชิดมีมาม่าด้วยรถชิดน่ะ
เออมันหก
นี่ครับประมาณนี้เพิ่นมา
ไปนะคะ
ผมไว้ก่อนแต่จริงๆมันโดนฝนได้อยู่แล้วแหละ
อ่าโดนฝนได้
แต่เผื่อมีของเลยนะ
เพื่อมีของนะ
มีของมีอะไร
แมงกะไต
วางไว้ก่อนนะ
คลุมไปก่อนว่าไปก่อน
หวง ถ้าไม่หวงจะขับแค่นี้เหรอ
เจนหมดยังส้มตำ
ยัง
เออแล้วทำไมพี่ไม่ขับไปล่ะ
เออ ใช่ใช่
เออพี่ก็ขับไปจำปาดงเลย
ใช่
ไม่ไม่ไม่
เออก็ให้
เออ
เมย์ขับรถใหญ่ไปพี่ขับมอเตอร์ไซค์ไป
เนาะ
เออแบบถ่ายไปด้วย
ถ่ายไปด้วยระหว่าง
พรุ่งนี้ถึง
ให้น้องเมย์ดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์
พอดีช่วงนี้
พรุ่งนี้จะถึงไหม
พรุ่งนี้ถึงไหม
ให้ผมขับไหมเพราะว่าผมไม่ได้เอารถมา
เออเออเออนี่นี่ให้ลุงกิมขับไปเลย
พี่กลับเลยเนี่ย เอาไหม
อาสาเลยนะ
เอากุญแจให้
อ่าน่าจะถึงแค่แค่เตางอย
ไม่ไม่ภูผายน
อ่า
เตางอยเตางอย
โค้งภูผายนนี่แหละลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เครื่องมันดีนะ
มารถมอเตอร์ไซค์พี่
อ๋อ
เครื่องมันดีนะ
นึกว่าจะทิ้งไว้ที่นี่
โอ้ย
เล็งอยู่นะ
ไม่ค่อยขับแต่ก็รักอยู่คันนี้
เล็งอยู่นะ
โอ้ ของรักของหวงเด้อ
รักอยู่
ขับไปถึงสามครั้งคุณ
ฮะแต่มันขับ
นอกนั้นก็เอาเข้า
ดีนั่น
เก็บ
ดูบรรยากาศ
เออ
ก็แล้วถ้าพี่ถ้าไปอยู่โน่นแล้วเราเราระยะไปอยู่นั่นผมก็จะได้ขับไง ผมก็ได้แบบว่าเออ ถ้าพี่ไม่อยู่ผมจะขับรถดูพื้นที่ให้
ไม่ให้เจอขับ
จะช่วยดูแลรถให้ใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวเคลียร์ของก่อนนะที่พอลลี่
ค่ะค่ะค่ะ
ครับเคลียร์นู่นเคลียร์นี่
ก็ไม่เกินน่าไม่น่าจะเกินวันที่ห้าที่หกเนาะพี่เนาะ
พยายาม
พยายามเพราะว่าเราต้องมีเวลาไปเคลียร์ที่โน่นด้วย
จะเร่ง ใช่
อ๋อที่นู่นหมายถึงที่นู่นยังไม่เรียบร้อย
เพราะว่า หลังจากวันที่สิบไปแล้วมันเราก็จะยาวไง
ครับ
เออ มันก็จะยาว มันก็จะไม่
ต้องทำก่อนวันที่สิบ
ต้องเสร็จก่อนวันที่สิบอยู่แล้วไง
ก็จะไปนู่นแล้วเนาะไปนอนอยู่ที่นู่น
สิบเอ็ด
ใช่ไงสิบเอ็ดสิบสองมันก็ที่ศาลอยู่แล้วไง คือก็คือภายในต้นเดือนนี้เนาะ
แมน
เออ
จะได้ไง
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงวันที่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ค่อยคุยกัน
ไม่หลังไม่ย้ายผมรู้หมดแล้ว
ไม่ไม่ยังไม่กำหนดวันไง
ยังไม่ได้กำหนดวันไง
มันยังไม่กำหนดวันเดี๋ยวลุงจิมมาถ่าย
จะได้นัดทีมนัดอะไรไว้
ไม่มาไม่มา
โอ้รอถ่ายอยู่ที่โน่นใช่ไหม
อ่า
ไม่มาไม่มา
ไม่มานะ
ผม
เราถ่ายที่โน่นเนาะ
ผมไม่มาช้า
โอ้
ไม่มาจ้ะ
ไม่มาจ้า
ฝากกล้อง
ขนาดเพื่อนเพื่อนลุงจิมนะลุงจิมอันจมแล้วจมอีกจุ้มเจ้าคือโบทาโอ้ย
เวลายกเองพวกเจ้าก็มาถ่าย
เออแอบแอบถ่ายเอาหมดแล้ว
วันนั้นของเราจะมีทั้งสามสามหลัง
สามหลังไงวันนั้นสามหลัง
ใครมั่ง
ก็ของผมเนี่ยของลุงของพี่เน่งก็สองหลังแล้วไง
สี่หลัง
สี่หลังด้วย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยมีสี่หลังด้วย
อุ้ไปก่อนนะ
โอ้ยก่อน
เจ้าเจ้าเจ้าสิเจ้าสิเจ้าสิโยกของเจ้าไปพร้อมบ่
อยากรู้มากเลยอยากรู้มาก
ไม่ รู้ ไม่รู้รอติดตามนะ
สี่หลัง
รอติดตามตอนต่อไป
อาจจะมีเซอร์ไพรส์ถึงสี่หลังนะ ไปทีเดียวเลย
สี่หลังคือไผ่
อยากเห็นจังเลยตอน
เอาให้ให้เดาให้เดา
คุณจิมมี่น่ะรู้
โน่นน่ะเรือเรือลงโน้นไง
ทุกวัน
ทุกวันเลยเหรอ
คุณจิมมี่เคยเห็นหลัง
ไม่ไม่เช้าก็บ่าย
อ๋อ
แล้วเริ่มหนาวหรือยัง
ของน่ะบอก
หนาวกลางคืนหนาวแล้วนี่
อ๋อ พ่อพ่านบอก
กลางคืนไม่ต้องเปิดแอร์แล้วหนาวอ่ะ
แม่นบ่ อ๋อ
ดีจังเลย
เอาดีใจกับเพื่อนด้วย
มันมันปลายฝนต้นหนาวแล้วนะ
ครับ
ค่ะอากาศดีมาก
อ่ะเราไปดูบ้านหลังไหนจะเอาไปมั่งไปดูกันเลย
นั่นแหละครับหลังของที่แปดแปดแหละครับ
อันดับแรกก็คือบ้านหลังนี้นะครับโอ้โห
โอ้ยเอาเป็นอันดับสุดท้ายอันนั้นน่ะ
ขอเถอะ
ใช่
นี่น่ะ
อันอันหลังนี้อันดับสุดท้ายเพราะว่ายังไม่ได้คุยเรื่องราคาอะไรตกลงกันยังไม่ได้เลยนี่บอกว่าจะ
เซ็นไว้ก่อน
บอกว่าให้จ่ายก่อน 80เปอร์เซ็นอีก 20เปอร์เซ็นเป็นเอาไปเอาที่หน้างาน
ของชิดอ่ะยังระบุแน่ๆว่าย้ายแน่
ย้ายแน่แต่ว่า
แต่ของพี่เขายังไม่ได้บอกเลยอ่ะ แต่มาเอาแปดสิบ
ก็จะเป็นหลัง
มันต่างกัน
หนึ่งหลังนะฮะ FC แล้วก็หลังที่สองนะฮะ
เขามันสองหลังเธอมาหลังเดียว
สองหลังที่สามนะครับสามหลังแล้วหลังที่สี่อาจจะมีสี่หลังนะฮะที่พันดีบอกนะ FC
แล้วก็เรียกแต่เขานะอันนี้ปล่อยได้ยินมาแววๆมันก็เลยต้องเก็บก่อนไง
พี่นี่เราไม่ได้ของเกี่ยวผมก่อนแบบสิบเปอร์เซ็นต์หมายความพี่เน่งมาปากแอะยกเมื่อไหร่ก็ได้เห็นไหม
ตั้งแต่เขาก็ซัวมึงหนามึง
ไม่พ้นทั่วมันนั่นติไปถามเดี๋ยว
ชัว
ไปมันทั่ว
ชัวร์ตรงไหน
ถ้าไปถึงโน่นก็คือเราก็วางแผนไว้นะว่า เออเดี๋ยวยกไปเถอะยกไปเถอะ
พี่แดงก็จะเคลียร์ของนะฮะ FC
แล้วแต่แล้วกันนะ
เก็บของเก็บอะไรนะครับ
บังเอิญพอลี่ได้ยินพอ
ได้ยินได้ยินแบบว่าหนังที่บอกได้ยินเลย
ใครต้องเก็บก่อนเออ
หลังที่หนึ่งสองสามหลังที่สี่นะฮะพี่พัลลี่ต้องอุบไว้นะครับเป็นเซอร์ไพรส์นะฮะนะครับ โอเคฮะประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ไปพร้อมกันครับ
กด subscribe กับช่องทัพพูชาแนลครับผม
เพราะว่ามันต้องจ้างรถเข็นคน.